เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วครับ คันนี้ Toyota Altis ปี สองพันแปด นะครับ ชุดแต่งเต็ม สีสันสวยงาม ในราคาเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ชุดแต่งรอบคันเลย เครื่องเดิมครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ความร้อนนิ่ง วิ่งทางไกลได้สบายครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาย่อมเยาให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดรถคันใหม่ๆนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้งานนะครับ ขี่ทางไกลได้ เกียร์ธรรมดาครับ เข้าได้ปกติไม่หลุดไม่หอน ช่วงล่างยังดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าครับ รถใช้ได้สองระบบนะครับ น้ำมันและ แอล พี จี นะครับ ติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับ คุ้มๆไปเลย ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครบ สีขาวสวยๆนะครับ ชุดแต่งรอบคัน สภาพก็พร้อมใช้งานครับ ราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับ ถ้าเป็นรถบ้านก็ราคาเกือบ สองแสน นะครับ แสนกว่าไม่ได้ราคานี้ครับ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับ ซื้อไปสบายใจหายห่วงแน่นอนครับ ราคาเพียง แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ไม่มีแบบผ่อนนะครับ ขายเงินสดเท่านั้น ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ พิกัดดูรถอยู่บางใหญ่นนทบุรี ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรใต้คลิปได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ เบาะหนังสภาพดีครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย แผงคอนโซลแผงประตูยังสวยๆเลยนะครับ นะครับ ห้องโดยสารสะอาดด้วยกว้างด้วยครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดไม่โทรม เบาะดำแดงครับ สวยงาม สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ